ทำไม
สวัสดีครับ นี่มาเจอตัวหิ่งห้อยมันนอนอยู่นะนี่ตัวหิ่งห้อยนะ ใครไม่เคยเห็นนะ หิ่งห้อยนะไม่ใช่แมงสาบนะคล้ายๆกันมากเนี่ยเดี๋ยวลองปิดไฟนะดูดิมันจะสว่างไหมนะครับ ไม่มีอ้าวเฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มันจะสว่างตรงตูดมัน เห็นไหม แต่เดี๋ยวพอจับมันเสร็จเดี๋ยวก็น่า เอาไปปล่อยตรงต้นหญ้านะครับ พอดีมันบินเข้ามาในบ้านเนี่ยเห็นมีไฟกระพริบก็เลยเปิดดู เห็นมันนอนแห้งแม้งอยู่
ถ้าสว่างเขาจะไม่กระพริบ
พอเปิดไฟลองเปิดไฟไหม
อืม
อาจจะกระพริบด้วยก็ได้แต่เราไม่เห็นนะ
ไม่กระพริบเนี่ย
กระพริบไหมอันนี้คืออะไรนะ หิ่งห้อยนะ
อืม
โอ้เพิ่งเคยเห็นตัวจริงๆ ตัวใหญ่อยู่นะเริ่มมาพับแล้วเดี๋ยวลองปิดไฟเดี๋ยวปิดไฟ เดี๋ยววางกับพื้นนะ เดี๋ยวกัดนิ้ว
มันไม่กล้า
เห็นไหมเห็นไหมมีไฟไหม
ไม่กระพริบ
เนี่ย
ต้องหงายท้องอ่ะ
มันหงายท้องเองเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยในทุ่งหญ้านะครับ อนุรักษ์ไว้แถวบ้านนี่เยอะมาก นะมีหลายตัวเลย
อืม ฝนตกใหม่
เจอบ่อย ที่นี่เขาใหญ่นะครับ ปากช่องเขาใหญ่ วันนี้ วันที่14 เมษายนใช่ไหม
ๆอือฮึ
14 เมษายน 2565นะครับทั้ง อากาศเย็นแล้วก็ฝนตกด้วย นี่เป็นไงครับใครยังไม่เคยเห็นตัวจริงดูนะ เดี๋ยวเราปิดไฟดีว่าจะมีแสงไหม ต้องรอสักแป๊บเขาจะ มีไหม ไม่มี
ต้องหงายท้อง
เขาน่าจะนอนไม่น่าจะนอนพักแล้วมั้ง
อืม หงายท้องเมื่อกี้ก็สว่างอยู่นะ
มาปล่อยให้เขาไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหมดกัดสวัสดีครับ